สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าถึงการเลี้ยงลูกของแอนค่ะ แล้วก็คนสวีเดนที่นี่เขาเลี้ยงลูกแตกต่างจากคนไทยอย่างไรค่ะ แอนกับแฟนนะคะก็จะเลี้ยงลูกแบบลุยๆค่ะ เพราะว่าอาชีพของแฟนแอนก็คือการทำป่าไม้นะคะ แล้วก็ชีวิตของพวกเรารายล้อมไปด้วยป่าไม้ค่ะ เราก็ต้องการที่จะปลูกฝังให้ลูกนะคะ รักธรรมชาติแล้วก็สืบทอดอาชีพของป๊าป๊าคืออาชีพป่าไม้ค่ะ คนที่สวีเดนนะคะเขาเลี้ยงลูกแบบว่าให้ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ อย่างจะเห็นนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยน้องซอนยาล้มค่ะ ตกไปในหลุมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่ได้ไปรีบไปช่วยลูกเหมือนคนไทยที่แบบว่ารีบไปดึงลูกขึ้นมานะคะ ก็คือเขาจะให้เด็กนะคะเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ จากการที่แอนได้สัมผัสเด็กจากที่ทำงานของแอน ซึ่งแอนทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ พอเด็กอายุสัก1ขวบนะคะ เขาก็จะเอาเข้าไปฝากโรงเรียนแล้วค่ะ หรือไม่ก็อายุสัก8เดือนถึง10เดือนนะคะ ที่สามารถเดินได้ก็เอาไปฝากโรงเรียนแล้วค่ะ ที่เอามาเล่าให้ฟังนี้นะคะ ก็เพราะว่าเด็กๆที่นี่นะคะ แกร่งมากนะคะ เพราะว่าห่างอกพ่อแม่นี่ตั้งแต่ยังเด็กค่ะ แล้วก็เด็กๆเขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความโต มีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กเลยค่ะ บางคนนะคะที่แอนได้สัมผัสมานะคะ คือลูกแค่อายุ1ขวบค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาฝากลูกตั้งแต่ 6:45 นะคะ แล้วคุณแม่ก็มารับลูกโน่น 17:30 นาทีก็คือ 5 โมงเย็นครึ่งนะคะ ค่อยมารับลูก บางทีแอนก็คิดนะคะว่าเอ๊ะแล้วพอลูกกลับบ้านไปก็คือเหนื่อย กินข้าวแล้วก็นอนแล้วอย่างนี้ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเป็นยังไงเนาะแล้วที่นี่นะคะ คือเขาจะไม่เน้นวิชาการกับเด็กเล็กนะคะ คือเขาจะเน้นประสบการณ์ชีวิตค่ะ ซึ่งไปโรงเรียนนี้นะคะ เขาก็จะไม่มีสอนเขียนสอนอ่านแบบที่เมืองไทยกันเลยนะคะ คือเด็กประมาณตั้งแต่1ขวบจนถึง5ขวบกว่าๆนี่ก็คือจะไม่มีการเรียนการสอนแบบให้อ่านหนังสือขีดเขียนอะไรแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เด็กๆที่นี่ค่อนข้างที่จะมีวินัยมากๆนะคะ อย่างเช่นกฎที่ว่าให้กินขนมได้เฉพาะวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันเสาร์จริงๆนะ ก็ไม่ได้กินแบบว่าเต็มที่นะทุกคน ก็คือเขาให้กินเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นแฟนแอนเนี่ยนะคะ ให้กินขนม 3-4 ก้อนเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแอนนี่ก็คือหอบมาทั้งกระเป๋าเลยจ้ะแล้วเวลาเขาสอนลูกนะคะ เขาจะใจเย็นมากๆค่ะ แล้วก็ให้เหตุผลโอร้อยแปดพันเก้านะคะ แต่ว่าเด็กเขาก็ฟังนะคะ แล้วเขาก็จำ แล้วเขาก็เอาไปพูดกับเพื่อนๆว่าถ้าเธอทำแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะ อะไรแบบเนี้ย เด็กๆเขาก็เรียนรู้ได้อย่างเข้าใจค่ะ เด็กที่นี่นะคะ พ่อแม่เขาให้อิสรภาพในความคิดนะคะ สามารถพูดสามารถสอนผู้ใหญ่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ประเทศนี้นะคะเขาให้ความสำคัญกับเด็กมากค่ะ อะไรก็ตามก็คือเด็กจะต้องมาก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ